วันนี้ Gearhead Insight จะพาเพื่อนๆไปดูเจาะลึก Kawasaki Ninja ZX10R รุ่นปี 2026 กันครับ รถสปอร์ตไบค์ระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งด้วยการปรับปรุงทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่เหนือชั้นยิ่งขึ้น ซึ่งถือเป็นการเดินหน้าอีกขั้นของคาวาซากิในการพัฒนาซูเปอร์ไบค์สำหรับสายสนามและถนนที่แท้จริง เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอก Ninja ZX10R 2026 ยังคงเอกลักษณ์ดีไซน์จากรุ่นก่อนหน้าเอาไว้ แต่มีการปรับปรุงแฟริงให้ดูเฉียบคม ดุดันและลู่ลมยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในส่วนของวิงเล็ตที่ฝังในแฟริงด้านหน้า ช่วยเพิ่มแรงกดอากาศเวลาเข้าโค้งและเร่งความเร็ว ทำให้รถมีความมั่นคงในทุกจังหวะที่ควบคุม ระบบไฟหน้าเป็นแบบเลดใหม่ที่ออกแบบให้ดูทันสมัยและมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ขุมพลังของ ZX10R ปี 2026 ยังคงเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงขนาด 998 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำแต่มีการปรับปรุงเรื่องการจ่ายน้ำมัน การไอดีและระบบไอเสียใหม่ เพื่อให้ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 6 พร้อมยังคงแรงม้าไว้ที่ประมาณ 203 แรงม้า และเมื่อเปิดระบบแรมแอร์จะเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยช่วยให้การตอบสนองคันเร่งดียิ่งขึ้นในรอบสูง รวมไปถึงเกียร์ที่เซตอัตราทดใหม่ให้เข้ากับสนามแข่งและการใช้งานจริงมากยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนด้านหน้าใช้โช้คหัวกลับจาก Showa รุ่น Balance Free Fork ที่ปรับตั้งได้เต็มระบบส่วนด้านหลังเป็นโช้ค Showa BFRC Light ซึ่งมาพร้อมกับสวิงอาร์มอลูมิเนียมที่แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบา ให้การยึดเกาะและการทรงตัวที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในการขี่แบบสปอร์ตหรือสนามแข่ง ในส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์คาวาซากิจัดเต็มด้วย IMU 6 แกนที่คอยวิเคราะห์ตำแหน่งของตัวรถแบบเรียลไทม์ทำให้ระบบต่างๆ อย่าง Traction Control Launch Control Engine Brake Control และ Cornering ABS ทำงานได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้งานหลายรูปแบบ ทั้งสปอร์ต Road Rain และ Rider Mode ที่สามารถปรับแต่งได้เองตามต้องการ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ TFT สีเต็มรูปแบบขนาด 4.3 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Kawasaki Radiology ซึ่งสามารถเช็คข้อมูลรถปรับตั้งค่าระบบต่างๆ และดูประวัติการขับขี่ได้อย่างละเอียด การจัดวางข้อมูลต่างๆ บนหน้าจอทำได้ดีอ่านง่าย แม้ขณะขี่ด้วยความเร็วสูง อีกจุดที่น่าสนใจในรุ่นปี 2026 คือการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์มากยิ่งขึ้น โดยได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่ง WSBK ของทีม Kawasaki Racing ทีมที่ใช้แข่งขันจริงระบบแรมแอร์ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อใช้ความเร็วมากกว่า 200 กิโลเมตร ชั่วโมง และยังช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเบรกจากความเร็วสูงลงมาได้อย่างมีเสถียรภาพ เบรกหน้าจัดเต็มด้วยดิสเบรกคู่ ขนาด 330 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ Brembo M50 monoblock ด้านหลังเป็นดิสเดี่ยว 220 มิลลิเมตร ให้พละกำลังเบรกที่มั่นใจและแม่นยำ การตอบสนองของเบรกสามารถควบคุมได้ง่ายแม้ในสภาวะถนนเปียก น้ำหนักรวมของตัวรถอยู่ที่ประมาณ 207 กิโลกรัมถือว่าเบาเมื่อเทียบกับพละกำลังที่มี ทำให้การควบคุมตัวรถในโค้งแคบหรือการเปลี่ยนทิศทางทำได้อย่างคล่องตัว สำหรับใครที่เป็นแฟนคาวาซากิและชื่นชอบความแรงแบบสายสนาม ZX10R ปี 2026 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์สมรรถนะหรือเทคโนโลยีที่ทันสมัยทุกอย่างถูกรวมไว้ในคันเดียวอย่างลงตัว พร้อมพาเจ้าของเข้าสู่โลกขององค์การขับขี่ที่เร้าใจและเต็มไปด้วยความมั่นใจในทุกโค้ง และนี่ก็คือรีวิวเจาะลึก Kawasaki Ninja ZX10R ปี 2026 จาก Gearhead Insights หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ